งความสกปรกโสมมอันเป็นสาเหตุให้เกิดความทุกข์นั้นออกจากใจ ใจมีความสงบร่มเย็นขึ้นไปเป็นลำดับแล้วสว่างกระจ่างแจ้งขึ้นมาภายในตัว ชำระซักฟอกความโลภความโกรธราคะตัณหาให้หมดไปสิ้นไปจนกระทั่งถึง หมดสิ้นโดยประการทั้งปวงและครองนิพพานสมบัติขึ้นที่ใจของตน ท่านผู้นั้นเรียกว่าเลิศเลอเต็มสัดเต็มส่วนแล้ว เห็นถ้าเป็นพระสงฆ์ก็เรียกว่าเป็นสรณะของพวกเราเต็มภูมิแล้ว เช่นเรากล่าวอ้างท่านว่าสังฆังสรณังคัจฉามิ คือพระสงฆ์องค์เอก ที่ได้บรรลุธรรมอันสุดยอดดังพระพุทธเจ้าทรงบรรลุรู้และตรัสรู้มาแล้วไม่ผิดแตกจากกันเลย นี่มากลายเป็นสรณะของพวกเรา พุทธังสรณังคัจฉามิก็หมายถึงศาสดาองค์เอกที่บริสุทธิ์ ด้วยพระทัยล้วนๆแล้ว ธัมมังสรณังคัจฉามิก็หมายถึงธรรมอันเอกเลิศเลอที่ ส่งไว้แล้วนั้น สังฆังสรณังคัจฉามิก็หมายถึงพระสงฆ์ ที่เป็น ลูกศิษย์ตถาคตพระสงฆ์สาวกเป็นพระอรหันต์จิตใจเต็มไปด้วยธรรมล้วนๆไม่มีอะไรบกพร่องแล้วนั่นมาเป็นสรณะของพวกเรา จึงขอให้พี่น้องทั้งหลายได้ยึด ธรรมทั้งสาม นี้คือพุทโธก็ดีธัมโมก็ดีสังโฆก็ดีไว้เป็นหลักใจเสมออย่าปล่อยอย่าวางนี้คือที่พึ่งของใจ ที่พึ่งของกายคือตึกรามบ้านช่องสถานที่อยู่อาศัยอาหารหวานคาวเหล่านี้เป็นที่อาศัยของกายเป็นระยะระยะ ที่อาศัยของใจที่พึ่งของใจได้แก่ธรรมการให้ทานก็เป็นที่พึ่งของใจ ให้ทานมากน้อยเป็นที่พึ่งของใจเป็นโอชารส หล่อเลี้ยงจิตใจของเราให้ชุ่มเย็น ให้ทานมากี่ปีกี่เดือนไม่สำคัญ สำคัญที่เราได้ให้ทานแล้ว มากน้อยไม่ต้องไปนับ หลักความจริงนับให้พร้อมหมดเลย ไม่ว่าที่แจ้งที่ลับใครทำความดีอยู่ที่ไหนไม่ว่าที่แจ้งที่ลับ ผลบุญผลกุศลจะเกิดขึ้นในขณะที่ทำนั่นแหละไม่โดยไม่นิยมว่าเป็นที่แจ้งที่ลับ แล้วทำมากี่ปีกี่เดือนผลก็หนุนกันมานั้นเรียกว่าเกิดขึ้น กับผู้บำเพ็ญทาน แล้วก็มารวมอยู่ที่หัวใจของเรา เป็นเรือนใจ เป็นที่พึ่งที่ฝากเป็นฝากตายกับใจของเรานั่น ศีลเราจะรักษาข้อไหนก็ควรมีความหนักแน่น อย่าปล่อยเป็น ลมเป็นแรงไปเสียคนทั้งคนหาศีลข้อเดียวศีลเดียวไม่มีนี่รู้สึกว่า บกพร่องมากในชาวพุทธของเรา พระพุทธเจ้าก็ไม่ทรง ประทานศีลให้มากนัก ให้พอเหมาะพอดีกับความเป็นฆราวาสของเรา เพียงศีลห้าเท่านั้น ก็ควรจะรับได้ ไม่เต็มบทเต็มบาทก็ขอให้เป็นเครื่องหมายแห่งชาวพุทธเราว่าเป็นผู้มีศีลติดตัวติดใจ ก็ยังดีเนี่ย แล้วการเจริญเมตตาภาวนา นี่ยิ่งเป็นสิ่งสำคัญมากที่เราจะต้องทำด้วยกันทุกคนไม่เว้น คือภาวนา ทำใจให้สงบจากอารมณ์ดังสมณะ ที่ท่านภาวนาของท่านซึ่งสิทธัตถะราชกุมารไปเสด็จไปเจอเอานั่นแหละ สมณะนั้นคือสมณะเพื่อ บำเพ็ญเพื่อความสงบใจ เราเวลา เราไม่มีเวลาไหนที่จะทำเอาเวลาจะหลับจะนอนเอาให้ได้ทำให้ได้ ถ้าลง เวลาหลับนอนยังไม่มีเวลาตายแล้วคนเราก็ไม่ควรมีเวลาตายเพราะไม่ว่างงาน ถ้าเราจะภาวนากิเลสมันจะหลอกลวงว่า เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าวิ่งเต้นขวนขวายหาการหางานทำการทำงานทั้งวัน จะมาภาวนาไม่มีเวลาจะทำเราให้สอดแทรกปัญหาสวนหมัดกิเลสบ้างว่าก็เมื่อเวลาจะตายนั้นทำไมมีเวลาได้ เวลามีชีวิตอยู่เวลาเอาไปไหนหมด จึงไม่มีเวลา ความยุ่งเหยิงวุ่นวายกิเลสเอาไปถลุงเสียหมดเวลาจะสร้างความดีกิเลสกันไว้ว่าไม่มีเวลา เราก็สวนหมัดเข้าไปบ้างว่า ก็เวลาจะตายทำไมมีเวลา เมื่อจะตายมีเวลาได้แล้วเวลาไม่ตายก็ต้องมีเวลาทำภาวนาได้สินั่น บังคับเขาอย่างนั้นนะกิเลสมันหนาแน่น เราจะสร้างคุณงามความดีอะไรนี้กิเลสจะไม่ยอมให้ทำง่ายๆนะนี่ท่านเรียกว่ากิเลสข้าศึกของใจมีอยู่กับทุกคน ถ้าเป็นสิ่งเลวร้ายทั้งหลายที่จะทำคนให้เสียนั้นเปิดทางให้สมัครรักชอบในสิ่งนั้นๆซึ่งเป็นความชั่วตลอดไปไม่มีความเบื่อหน่ายอิ่มพอเลย แต่ถ้าจะสร้างคุณงามความดีต้องถูกคัดถูกค้านต้านทานขัดขวางอยู่ตลอดเวลาเช่นเราจะภาวนานี่มันจะหาเรื่องนะว่าวันนี้เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามาก ภาวนาพุทโธไม่ได้ธัมโมก็ไม่ได้สังโฆก็ไม่ได้ ไหว้พระก็ประโลกประโลก บางทีไม่ถึง3 ครั้ง หลับครอกครอกบนหมอนนั่นเห็นไหมกิเลสกล่อมทั้งที่กำลังภาวนามันเอาลงหมอนจนได้ เนี่ยมันเก่งไหมกิเลสเพราะฉะนั้นเราจงตั้งใจทำใจของเราภาวนาเพื่อสร้างหลักใจให้ดี เวลานี้โลกสนใจตั้งแต่สิ่งภายนอกซึ่งเป็นเรื่องของกายเสียมากต่อมาก จนลืมสิ่งสำคัญคือหลักของใจเรือนของใจที่พึ่งของใจไปเสีย มีแต่ชื่อว่า เป็นชาวพุทธชาวพุทธชาวพุทธลมปากชาวพุทธลมลมแรงแรงหาสาระประจำใจสมกับชาวพุทธไม่ได้เลย อย่างนี้ไม่สมควรจะเราเป็นชาวพุทธจึงขอให้มีเครื่องหมายแห่งชาวพุทธติดตัวของเรา การให้ทาน อย่าตนีทีเหนียวความตนีทีเหนียวนั่นคือกิเลสตัวสำคัญที่มันบีบมันมัดเอาไว้ จะไปเสียสละให้ทานบาทหนึ่งสองบาทมันหึงมันหวงแต่เวลามันเอาไปถลุงนี่เท่าไหร่ถึงไหนถึงกันไม่ได้ว่าหมดเท่าไหร่ยังเท่าไหร่นะนี่แหละกิเลสมันเก่งขนาดนั้นนะแต่เวลาเราจะหันแยกมาทำบุญให้ทานกิเลสจะตามหึงหวงมัดเอาไว้เลย เงินบาทหนึ่งกำแล้วกำเล่าสมัยปัจจุบันนี้เป็นเงิน เป็นกระดาษสมมติกระดาษขึ้นเป็นเงิน เวลาจะทำบุญให้ทานนี้กิเลสมันไม่ยอมให้แบ ให้กำไว้อย่างนั้น กำแล้วกำเล่าสุดท้ายก็เงื้อมือ กับเงินกระดาษ ซึมซาบเขาจึงกันกลายเป็น น้ำไปหมดในกระดาษเปื่อยไปหมดเลยไม่ได้ให้ทานเห็นไหมกิเลสมันเก่งไหมเพราะฉะนั้นเราจึงแยกออกให้ได้นะ ไม่แยกไม่ได้ ความตนีทีเหนียวนะมันถือว่ามันมีคุณค่าอย่างมากมีอำนาจมากที่สุดในตัวของเรา อะไรอะไรมันก็ถือว่าเป็นเราเป็นเราความตนีก็เป็นเรา ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นชื่อว่ากิเลสอันใดจะทำความดีแล้วมันยึดมันบังคับไว้หมดไม่ให้เราทำ เราซึ่งเป็นฝ่าย หนึ่งที่เรียกว่าถือพุทธให้แยกออกมา อย่าให้มันแบกเอาไปกินหมดนะต้องแบกมาแบ่งมาให้ทานจนได้นี่แหละ การให้ทานมากน้อยนี่แหละจะเป็นสาระประโยชน์ จะเป็นที่พึ่งของใจของเราได้ นอกนั้นกิเลสเอาไปถลุงหมด ตายแล้วไม่มีอะไรเหลือติดตัวเลยตึกรามบ้านช่องเข้าของเงินทองมีมากมีน้อยตายแล้ว พังไปทางนั้นเมื่อร่างกายพังเสียอย่างเดียวสิ่งเหล่านั้นหมดความหมายแต่ใจที่สมบุกสมบันจะต้องต่อภพต่อชาติไปเกิดในสถานที่ต่างๆนี้ ไม่มีคุณงามความดีเป็นเครื่องสนับสนุนแล้วก็จมลงในโลกได้ไม่สงสัยเพราะฉะนั้นจึงรีบขวนขวายเสียตั้งแต่บัดนี้ถ้าสร้างคุณงามความดีเสีย เราจะเอา ความตนีถี่เหนียวมาเป็นเจ้าอำนาจบังคับศีลธรรมที่จะพาเราออกให้หลุดพ้นจากทุกข์นี้มาเป็นตัวสำคัญมากยิ่งกว่าการสร้างความดีของเรา เรื่องความตนีถี่เหนียวคือกิเลสตัวเป็นแก่นสำคัญมากนะมีอำนาจมากอำนาจมันมากที่สุดมันไม่อยากให้ได้ไงมีเงินทองกองเท่าภูเขามันก็ไม่ยอมที่จะมาเสียสละเพื่อการทำบุญให้ทานแต่เพื่อมันนั้นห้า ภูเขาห้าลูกเต็มไปด้วยเงินทองไม่พอใช้ มันเอาไปถลุงหมดเห็นไหมกิเลสความพอมีที่ไหนไม่มี จะแยกมาทำบุญให้ทานนี้มันตนีทีเหนียวทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ยอมเพราะกิเลสกับธรรมเป็นข้าศึกกัน เราจะสร้างธรรมสร้างคุณงามความดีนี่เป็นทางออกของเราที่จะให้หลุดพ้นจาก ความทุกข์ทั้งหลายกิเลสมันจึงไม่ยอม โดยเหตุนี้เราจึงต้องฝืนกับกิเลสสู้กิเลสเอามันหวงเท่าไหร่เราจะให้ ฟาดแย่งกัน มือหนึ่งกิเลสหวงไว้มือหนึ่งแย่งออกมาเงินบาทหนึ่งแบ่งกันคนละ50 สตางค์ ให้กิเลส50 สตางค์เราเอา50 สตางค์ไปทำบุญให้ทานอย่างนี้จนได้ แล้วสุดท้ายมันเมื่อต่างคนต่างฟัดต่างเบี่ยงแย่งกันทางความดีของเรากับทางความชั่วความจมของกิเลสสู้กันไปสู้กันมาเราก็สู้เราไม่ได้ เมื่อสู้เรามาได้เราก็มีกำลังจิตใจมีความรักใคร่ใฝ่ศีลใฝ่ทานไปโดยลำดับวันหนึ่งวันหนึ่งไม่ได้ให้ทานอยู่ไม่ได้นะ <coughs> เมื่อจิตใจมีความชินต่อการทำบุญให้ทานแล้ว วันหนึ่งไม่ได้ให้ไม่สบายใจเลยจากนั้นก็ถึงเวลาภาวนา <coughs> ที่แรกมันขี้เกียจขี้คร้านมันไม่อยากภาวนาเมื่อภาวนาแล้วปรากฏมีความสงบเย็นเข้าไปภายในตัวเอง เมื่อสงบภายในตัวเองความสุขที่เด่นย่อมจะปรากฏขึ้นที่ใจซึ่งเราไม่เคยเห็นเลยตั้งแต่วันเกิดมาได้ปรากฏแล้วในวันภาวนานั้น นี่ก็สร้างศรัทธาความเชื่อมั่นในมรรคในผลขึ้น แล้วความอุตสาห์พยายามก็เกิดขึ้นมาตามๆกันทีนี้ ไม่ได้ภาวนาอยู่ไม่ได้วันหนึ่งต้องให้ได้ภาวนานี่แหละการสู้กับฝ่ายต่ำต้องสู้อย่างหนักหนากิเลสหนาเท่าไหร่ การสู้กันต้องหนักมีความทุกข์มากทุกข์ก็ทุกข์เอาเถอะทุกข์เพราะการสู้กับกิเลสนี่เป็นผลขึ้นมาให้เป็นที่พึงพอใจในการภายหลัง พากันอุตสาห์พยายาม นี่เรียกว่าสร้างหลักใจของเรา เวลานี้ชาวพุทธเราเลวแหลก วิ่งเต้นขวนขวายหาตั้งแต่สิ่งภายนอกเพื่อความสะดวกกาย ให้อยู่ดีกินดี ใช้สอยทุกอย่างให้ดีเอี่ยมไปหมดเอี่ยมไปหมดมีตั้งแต่เพื่อร่างกายทั้งนั้นส่วนจิตใจรกรุงรังสร้างแต่ความทุกข์ความทรมานมาสู่ตัวของตัวไม่สนใจชำระสะสางมันบ้างเลย มันก็มีแต่ความทุกข์เต็มหัวใจสะอาดตั้งแต่สถานที่บ้านเรือน ที่อยู่อาศัยเครื่องใช้ไม้สอยสะอาดแต่ใจมันรกรุงรังเมื่อความรกรุงรังเต็มหัวใจความทุกข์ก็ต้องเต็มหัวใจ นั่น เราต้องสร้างทั้งภายนอกภายในความสะอาดภายนอกเราก็ทำความสะอาดภายในจิตใจ เราก็ชำระด้วยภาวนาของเราไปที่ไหนอย่าปล่อยอย่าวางพุทโธพุทโธให้ติดกับใจเสมอจิตใจมันคิดได้ทุกแง่ทุกมุมเราทำการงานอะไรอยู่มันก็คิดของมันไปได้นี่เราแยกออกมาให้คิดถึงพุทโธหรือธัมโมหรือสังโฆบทใดเป็นคำบริกรรมในใจของเราก็ให้คิดได้เหมือนกันนี่เรียกว่าทำกุศลทำความดีสร้าง เรือนใจขึ้นที่ใจของเราทั้งที่เราทำงานภายโลกเพื่อการหาเลี้ยงชีพแต่การภายในคืออาหารใจก็ให้มีด้วยคำบริกรรมของพุทโธธัมโมสังโฆเรานี่เรียกว่าเป็นผู้ไม่เสียท่าเสียที เวลามีชีวิตอยู่สมบัติเงินทองเข้าของก็อาศัยกันไป ส่วนร่างกายสะดวกสบายอยู่ดีกินดีใช้สอยทุกสิ่งทุกอย่างดีทางภายในใจก็ทานก็ดีศีลก็มีภาวนาก็มีชำระจิตใจของตนให้มีความสงบเยือกเย็นสะอาดสะอ้านไปโดยลำดับมาสุดท้ายก็สะอาดทั้งสิ่งภายนอก การอยู่การกินการใช้การสอยการแต่งเนื้อแต่งตัวสะอาดสะอ้าน นี้เราก็ชำระจิตใจของเราให้มีความสะอาดจากกิเลสความสกปรกโสมมเข้าสู่ความสงบเย็นใจกลายเป็นความสว่างจ้าขึ้นมานี่เรียกว่า ได้ความสว่างทั้งสองทาง ทางภายนอกก็สะอาด ภายในก็สะอาด ไม่เสียท่าเสียทีที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ ขอให้พี่น้องทั้งหลายระลึกนี้ทำนี้ไว้เป็นหลักใจของเรา เราจะมีความสุขความเจริญการตายนี้เราอย่าว่า ใจนี้จะฉิบหายนะใจนี้จะสิ้นสูญไปกับความตายของเราใจไม่สูญ ร่างกายแตกลงไปแล้ว แยกออกไปเป็นธาตุของมัน เมื่อมันสลายจากส่วนผสมคือเป็นสัตว์เป็นบุคคลนี้เรียกว่าส่วนผสม เมื่อสลายออกไปจากนี้แล้วส่วนไหนเป็นดินมันก็กลายไปเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟใจก็ต้องเป็นใจ ทีนี้ใจเมื่อไม่มีคุณงามความดีมันก็จม สมบัติเงินทองเข้าของที่เราอาศัยมาตั้งแต่มีชีวิตอยู่ไม่ได้มีความหมายอะไรเลยนะ เวลานั้นใจต้องจม เพราะไม่มีความดีด้วยเหตุนี้เราจึงต้องสร้างความดีไว้เพื่อเป็นหลักใจสมบัติภายในของเรา ให้ได้ยึดได้เกาะอยู่สม่ำเสมอเพราะใจดวงนี้ไม่เคยตาย จะต้องไปเกิดในภพนั้นภพนี้ชาตินั้นชาตินี้ไม่มีประมาณตามอำนาจแห่งวิบากกรรมดีชั่วที่ฝังอยู่ภายในใจนั้น จะต้องเป็นอย่างนี้ตลอดไปเลยเราต้องสร้างคุณงามความดีไว้เป็นเครื่อง หนุนจิตใจให้ไปสู่สถานที่ดีคติที่เหมาะสมจนกระทั่งบุญวาสนาบารมีของเราแก่กล้าด้วยการสร้างความดีไม่หยุดไม่ถอยนี้ก็หลุดพ้นจากทุกข์ได้เช่นพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ท่าน เนี่ยวันนี้แสดงทำให้บรรดาพี่น้องทั้งหลายฟังพอเป็นคติเครื่องเตือนใจ หลักใจเป็นสำคัญนะ อย่าลืมหลักใจนะพี่น้องทั้งหลาย เรื่องของกายวัตถุต่างๆที่เป็นเครื่องปรนปรือบำรุงร่างกายมันเหลือเฟือเหลือประมาณ จนกลายเป็นความเฟ้อไปหมดแต่จิตใจแห้งผากจาก ที่พึ่งคือพุทโธธัมโมสังโฆจากศีลจากธรรม นี่แหละมันเสียตรงนี้นะให้จำเอาไว้ให้ดีให้สร้างทั้งทรัพย์ภายนอก ให้สร้างทั้งทรัพย์ภายในคือบุญกุศลเป็นหลักใจของเราเราจะมีความเจริญรุ่งเรืองสงบร่มเย็นมีชีวิตอยู่ก็เป็นสุขตายไปแล้วบุญกุศลจัดสนับสนุนให้เราไปสู่สถานที่ดีคติที่สมหวังเป็นลำดับไป การแสดงธรรมวันนี้ก็เห็นว่าสมควรแก่เวลาขอความสวัสดีจงมีแก่ บรรดาพี่น้องทั้งหลายโดยทั่วกันเทอญ